แนวโน้มอุตสาหกรรมน้ำตาลไทยปี 2568 การส่งออกน้ำตาลพุ่งขึ้น เป็นผลดีกับราคาอ้อยปี 2568/69 เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับวันนี้เรามาดูในเรื่องของแนวโน้มอุตสาหกรรมน้ำตาลไทยนะครับในปี 2568 กันบ้างนะครับซึ่งในส่วนของการส่งออกน้ำตาลไทยในช่วงนี้นะครับพุ่งขึ้นสูงเป็นอย่างมากนะครับซึ่งจะเป็นผลดีนะครับแน่นอนกับราคาอ้อยในปีการผลิต 2568/69 นั่นเองครับ ทางด้านศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้มีการประเมินรายได้ของอุตสาหกรรมน้ำตาลในปี 2568 ซึ่งมีแนวโน้มขยายตัวได้ดีนะครับโดยมีปัจจัยหนุนจากปริมาณผลผลิตที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากซึ่งช่วยหักล้างนะครับผลของราคาที่มีแนวโน้มลดลงนั่นเองปริมาณผลผลิตน้ำตาลไทยในปีการผลิต 2567/68 นะครับมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 20.5% จากปีการผลิต 2566/67 นั้นนะครับมาอยู่ที่ 10.6 ล้านตันตามปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับที่คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ 96.7 ล้านตันนะครับ ซึ่งเป็นผลจากผลผลิตต่อไร่นะครับและพื้นที่การเพาะปลูกที่มีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นนะครับจากปัญหาภัยแล้งที่คลี่คลายนั่นเองครับ ในขณะที่ราคาส่งออกน้ำตาลโดยเฉลี่ยในปี 2568 นะครับคาดว่าจะปรับตัวลดลงอยู่ที่ 2.8% มาอยู่ที่ 561.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับราคาน้ำตาลทรายดิบรวมพรีเมียมที่บริษัทอ้อยน้ำตาลนะครับทำได้ใช้อ้างอิงนะครับในส่วนของราคาการส่งออกของน้ำตาลอื่นด้วยนั่นเองครับมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับอยู่ที่ 3.1% จากฤดูการผลิตที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 23 เซนต์ต่อปอนด์เนื่องจากนะครับไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 เป็นต้นไปนะครับราคาน้ำตาลโลกจะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงกลางปี 67 จากภาวะการขาดดุลของน้ำตาลในตลาดโลกนะครับในแต่ละระดับนะครับในส่วนของราคานะครับจะยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าราคาน้ำตาลโลกในช่วงปลายปี 66 นะครับและต้นปี 67 ซึ่งเป็นช่วงเวลานะครับการทำราคาน้ำตาลของฤดูการผลิตปี 2566/67 นั่นเองครับ สำหรับมูลค่าการส่งออกน้ำตาลปี 2568 นะครับคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 28.7% มาอยู่ที่ 3.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจากปริมาณการส่งออกที่มีแนวโน้มนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 2.4% มาอยู่ที่นะครับ 6.5 ล้านตันนะครับ ในขณะที่มูลค่าตลาดน้ำตาลในประเทศนะครับจะอยู่ที่ 5.6 หมื่นล้านบาทนะครับขยายตัวอยู่ที่ 1% นะครับจากปริมาณการบริโภคในประเทศที่มีแนวโน้มขยายตัวนะครับตามการเจริญเติบโตของทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ สำหรับความเสี่ยงและปัจจัยในด้านต่างๆนะครับการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมน้ำตาลในปี 68 ยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากสภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับและสภาพภูมิอากาศในด้านต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกซึ่งจะส่งผลกระทบนะครับต่อความต้องการบริโภคน้ำตาลโลกซึ่งหากเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มเติบโตในอัตราที่ชะลอลงกว่านี้นะครับซึ่งจะคาดการไว้ว่านะครับก็จะส่งผลนะครับให้ความต้องการบริโภคน้ำตาลโลกนะครับเติบโตต่ำกว่าที่คาดไว้นั่นเองซึ่งจะส่งผลให้นะครับราคาการส่งออกน้ำตาลลดลงมากกว่าที่คาดไว้นั่นเองครับ สำหรับความแปรปรวนนะครับของสภาพภูมิอากาศและปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อปริมาณผลผลิตอ้อยนะครับทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับทางด้านบราซิลนะครับซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกน้ำตาลมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับหากเผชิญกับปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงน้อยกว่าที่คาดการไว้นะครับก็จะทำให้ราคาการส่งออกนะครับน้ำตาลปรับตัวลดลงมากกว่าที่คาดการไว้ในขณะเดียวกันนะครับหากไทยเผชิญกับความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศนะครับในช่วงที่จะเปิดหีบในเดือนธันวาคมจนถึงเดือนเมษายนนะครับก็อาจจะทำให้ผลผลิตน้ำตาลปรับตัวเพิ่มขึ้นได้น้อยกว่าที่คาดการไว้นั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ